นะครับ อันนี้เป็นทางเข้าหรือทางขึ้นวัดเขาดีสลักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป นะในบริเวณวัดแล้วก็ขึ้นไปที่บริเวณ พระมณฑปนะครับ พระมณฑปที่อยู่บนยอดเขากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกัน ครับ ตามกันขึ้นไปครับผม <laughs> ครับ <laughs> แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึง บริเวณ ภายในบริเวณวัดเขาดีสลักนะครับ เรามาถึงบริเวณภายในบริเวณวัดเขาดีสลัก นะมันก็จะเราก็จะเห็นว่าสภาพภายในวัดนะครับ ก็จะมีความร่มรื่น นะมีความร่มรื่นของแมกไม้พอสมควร มีสถานที่ มีศาสนสถาน นะครับ มีศาสนสถานที่ สวยงามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะต้อง ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปถ่ายทำให้อย่างกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ ลองดูนะครับ <laughs> ครับนี่นะครับที่เราเห็นอยู่นี่เป็นทางขึ้นบันไดขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางสำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินขึ้นเขา เพื่อไปชมพระพุทธบาทนะฮะ ตรงนี้ได้ทราบข่าวว่า มีจำนวนขั้นบันไดนี่สูงมากนะฮะ500กว่าขั้นนะครับ เดี๋ยวเราคงจะ หาโอกาสเดินขึ้น เดินถ่ายทำบรรยากาศ นะฮะทั้ง ในช่วงของ บริเวณทางขึ้นทางลงนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายทำกัน อันนี้ให้เห็นบรรยากาศทางขึ้นนะฮะเป็นบันไดรูปบันได พญานาคทอดยาวขึ้นไปถึงข้างบนยอดเขาที่เป็นพระมณฑปเลยนะครับ เดี๋ยว ทางด้านซ้ายมือนี้ก็เป็นลักษณะของการจัด สวนหย่อมนะฮะจัดสวนหย่อมนะครับ มี เป็นหลักเป็นสวนหย่อมนะครับ เป็นสวนหย่อมนะครับตรงนี้เป็นสวนหย่อมแล้วก็มีศิลานะครับ เป็น ภาพทางพุทธประวัตินะฮะภาพพุทธประวัติอย่างทางด้านหน้านี่ นะครับ ก็เป็นที่พระองค์นะฮะก่อนที่จะตรัสรู้นะครับ ได้บำเพ็ญ ภาวนาใต้พระศรีมหาโพธิ์นะครับ นั้นก็ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น ปางที่ พระแม่ธรณีนะฮะ ส่งมา ช่วย อุปถัมภ์ นะฮะ ช่วยมาช่วยเหลือในก่อนที่จะตรัสรู้นะครับ ในการที่ผจญกับ พญามารต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น ที่เห็นด้านหน้านู้นนะครับก็เป็น ภาพเหตุการณ์ในพุทธประวัติต่างๆนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ภาพนี้ด้วยครับผม นะครับยังมีที่สวยงามที่น่าสนใจอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณทางขึ้น นะครับทางขึ้นเขา เป็นบันไดนะครับที่ค่อยๆทอดยาวขึ้นไปข้างบน แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นช่วงบ่าย นะที่แดดร้อนมากนะครับเดี๋ยวเราคงจะ นำรถขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะไม่มั่นใจว่า เราไม่เคยมากันนะครับไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดชักช้าฝนจะตกแล้วเราจะขึ้นไปลำบากหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาต นำรถขึ้นไปข้างบนไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะครับ ครับตอนนี้เราจะพบว่ากลางวันเนี่ยฮะวันนี้แดดร้อนมากด้วยนะครับ แดดร้อนมากแล้วก็เราไม่มั่นใจว่า ฝนจะตกหรือเปล่าหลังจากที่มันร้อนเปรี้ยงๆนี่เราก็เลยขอถือโอกาสนี้นะครับ ขับรถนะครับเพื่อที่จะ นำรถขึ้นไปบนเขาโดยที่เราไม่ต้องเดินบันได นะครับโดยที่เราไม่ต้องเดินไต่บันไดขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ทางขึ้นเขากันที่สำหรับรถขึ้นนะครับนี่เราต้องขับรถย้อนออกมานะครับ ย้อนออกมาที่ทางออกของวัดนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนเขา เลี้ยวซ้ายไปนะครับเดี๋ยวก็จะมีป้ายบอก ไม่มีป้ายบอกนะครับทางขึ้นเขาเลี้ยวซ้ายทางด้านนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายทางด้านนี้แล้วก็เป็นทางขึ้นเขาไป ด้านหน้าโน้นนะครับ อีกประมาณ ที่เห็นป้ายเขียนบอกไว้ว่า 1,950 1,950 เมตรก็ 1.9 ฮะ 1.9 กิโล 2 กิโลนั่นเองนะครับ เราก็ดูบรรยากาศไป ตอนนี้เราก็ค่อยไต่ ระดับความชันขึ้นไปแล้วนะครับไต่ระดับความชันขึ้นไปแล้ว ไต่ระดับความชันขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นไปเรื่อยๆระยะทางนี้ประมาณ2 กิโลนะครับที่ไต่ระดับขึ้นไป ยังไม่ชันมากนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ถ่ายเลย มันถ่ายมาโดยตลอดเลยนี่หว่ากล้องเนี่ย ภาพไปโยไปเยมาหมดแล้วเนี่ย ทีนี้แล้วเราก็ขึ้นมาถึงบริเวณจุดแรกนะครับ จุดแรกที่จะ ขึ้นต่อไป ขึ้นมาสุดแล้วเหรอครับเนี่ยเราก็ขึ้นมาสุดแล้วนะครับ วัดเขาดีสลัก ครับและแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงด้านบนนะครับบริเวณ ระดับความสูงที่เป็นจุดที่ตั้งของมณฑปที่ประดิษฐานพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ชม บรรยากาศรอบๆบริเวณที่แห่งนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ อยู่ฝั่งโน้นนะครับอยู่ฝั่งโน้นด้านหน้า เราก็เห็นมีสาธุชนไป ถวายสักการบูชา นะครับพระพุทธ รูป นะครับ พุทธปฏิมากรที่ประดิษฐานอยู่ณ วิหารหลังเล็กนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เราก็จะลงไป ด้านล่างกันตอนนี้ให้ชมบรรยากาศด้านบนก่อน นะครับ จากบริเวณนี้นะครับเรามอง ไปยังบริเวณ ที่มณฑปนะฮะ พระมณฑปนู้นนะครับด้านหน้า ด้านล่างลงไปนะครับเราก็เห็นบรรยากาศที่เป็นทิว ท้องทุ่ง ท้องนาต่างๆนะครับ รวมทั้งถึง ภูเขาอีกฟากฝั่งหนึ่งเลย <laughs> นะครับวันนี้เราก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศ ทิวเขาภาคกลางใกล้ๆกรุงเทพนี่นะครับ เราก็เห็นบรรยากาศ ทิวเขา ภาคกลางใกล้ๆกรุงเทพนี่บริเวณที่อู่ทองเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะไป บริเวณที่ ประดิษฐานพระพุทธปฏิมากรและที่มีพระพุทธบาทกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินลงมานะครับ เพื่อที่จะ ไปยังจุดที่ ประดิษฐานพระพุทธบาทนะครับแล้วก็ขอถ่ายภาพวิว ด้านข้างนี้หน่อย ตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อม ทางทอดเดินไปยังบริเวณที่เป็น ศาลาประดิษฐาน พระพุทธรูปนะฮะที่เป็นประธานอยู่ที่จุดนี้แล้วด้านหลังนู้นนะครับที่เรามองเห็นกำแพงสีเทาก็จะเป็นบริเวณมณฑป นะครับ ที่มีพระพุทธบาท นะครับที่มีพระพุทธบาท อายุนับเป็นพันๆปีเลยนะครับตั้งแต่สมัยธรวดีเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันใกล้ๆ ตรงนี้เป็นพุทธบาทนะครับ เป็นพระพุทธบาท ที่มีลักษณะแปลกคือเป็นพุทธบาท นูนขึ้นนะครับพระพุทธบาทนูนขึ้น ตรงนี้เราก็มาถึง พระมณฑปที่ประดิษฐานพระพุทธบาทนะครับ โบราณนะครับตั้งแต่สมัยธรวดีเลยนะครับอายุเป็นพันกว่าปีนะครับตรงนี้อายุเป็นพันกว่าปี นะครับที่ประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ นะครับ
รองเท้ามันมีกันลื่นนะแต่มันก็ลื่นเหมือนกัน
ตรงนี้ณที่แห่งนี้เราก็ ทราบว่าได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับเป็นโบราณสถาน นะครับอยู่ในความ ดูแลเป็นพิเศษของ นะครับกรม ดูแลเป็นพิเศษโดยกรมศิลปากรด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพพระพุทธบาทนะครับจำลองนะครับ ที่เราถ่ายกันอย่างใกล้ชิดจะเป็นพระพุทธบาทสมัยทวารวดีเลยนะครับ ที่ไม่เหมือนที่แห่งอื่นเนื่องจากว่าเป็นพระพุทธบาทที่มีลักษณะของ ลาย รอยนูนขึ้นมานะฮะเป็นรอยนูนเพราะปกติทั่วไปที่เราพบเห็นทั่วไปก็จะเป็นพระพุทธบาทเว้าอันนี้เป็นพระพุทธบาท นูนขึ้นมาเห็นไหมครับนูน ตรงนี้ นะเป็นพระพุทธบาทนูนขึ้นมา จะไม่เหมือนกับที่แห่งอื่นนะครับ
พันมันไม่ไหวอะพันแค่สองลังสองกล่อง ซื้อแค่นั้นน่ะทีละ500 500กันเผื่อเขาคืนมาด้วย
ร่วงไปก็ไม่เป็นไรเราไม่เจ็บหรอก แม่ร่วงไปก็ไม่เจ็บหรอก
ไอ้นี่เลย
อ้าวโห <laughs> จากจุดนี้นะครับ เห็นว่าอีกประมาณ200กว่าขั้น จากจุดนี้ว่าประมาณ200กว่าขั้นนะครับ เห็นเขาว่า ขึ้นไปข้างบนก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุ มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ตรงจุดกลาง โอ้ยแค่ จุดกลางนี่จะมีพระสังกัจจาย นะ มีพระสังกัจจาย นะครับ หลวงพ่อมหาลาภ ประดิษฐานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปดูกัน ทดสอบหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นเขาคิชฌกูฏมานานแล้วนะครับ เคยไปเขาคิชฌกูฏมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นมันยัง สังขารยังหนุ่มแน่นอยู่ <laughs> 10 ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้จะ60เดี๋ยวจะดูว่าจะขึ้นไหวไหม ขึ้นไปครับ ด้านหน้านี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราก็จะพบว่า เป็นหลวงพ่อพระสังกัจจายนะนะครับประดิษฐานอยู่ในที่แห่งตรงจุดนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็แวะถวายสักการะบูชาพระองค์ท่านก่อน หายใจลึกๆครับ นะครับณจุดนี้นะครับหลังจากที่ ถวายสักการะ บูชา องค์เด็จพ่อสังกัจจายนะแล้วฮะสังกัจจายนะแล้วนะฮะเราก็จะ ขึ้นไปถวายสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับจุดนี้ก็ดีนะครับทำไว้ให้คนเหมือนกับว่ามาสักการะบูชาพระบรมสมเด็จพระสังกัจจายนะแล้วเนี่ย จะได้ถือกับเป็นการพักผ่อน <laughs> ช่วงครึ่งแรกด้วย พักหายใจสำหรับผู้สูงอายุ <laughs> ผู้สูงวัยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไป ดูด้านบนนะครับด้านบนที่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุกันเชิญครับ นี่เราก็ออกเดินทางนะครับ จากจุดนี้แล้วก็ออกเดินทางขึ้นไปครับ ผ่านมาก็จะได้ยินเสียงจักจั่นจิ้งหรีดนะครับเป็นช่วงจังหวะ นะครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวจะถึงพระบรมสารีริกธาตุแล้ว เราก็จะถวายสักการะบูชาพระองค์ท่าน เราก็จะพบว่าเหมือนกับทางขึ้น เขานะครับทางขึ้นเขาที่เป็นวัดเขาทั่วๆไปนะครับก็จะมีบันไดขึ้น นับว่าทายกทายิกาทายญาติโยม รวมทั้งทางวัดก็ได้ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ เป็นนักแสวงบุญนะครับที่จะเดินทางมา ถวายสักการะบูชา สมเด็จพระบรมสารีริกธาตุณที่แห่งนี้แต่ก็ต้องขออนุโมทนา กับทุกๆท่านด้วยนะครับที่ทำ ทางเดินที่สะดวกไว้นะครับ โอ้ย นะครับ เพิ่งรู้ว่าเป็นสวโดยแท้ นะครับ เดินทางมาสักพักหนึ่ง รู้สึกว่าวันนี้ จะเหนื่อยเร็วนะครับ น่าจะเป็นที่อากาศร้อนด้วยข้อที่หนึ่งอันที่สองคือแพ้สังขาร นะครับ ขออนุญาตนั่งพัก กลางทางสักครู่นะครับเดี๋ยวก็เดินต่อเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้วฮะทราบแล้วว่าใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ ชมพระบรมสารีริกธาตุกันพระบรมสารีริกธาตุก็คือ พระอธิธาตุของสมเด็จพระบรมศาสดาเนี่ยฮะเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกัน ขอนั่งหายใจลึกๆกัน <laughs> ครับตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงยอดเขาทางที่ สิ้นสุดบันไดนะครับจะเชื่อมไปถึงทางที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุฮะ ลมก็จะเริ่มโชยมากขึ้นหน่อยนะครับอากาศเริ่มโปร่งมากขึ้นนะครับ โอเคเราก็เห็นทาง ชี้มาแล้วนะฮะนี่ไงครับ ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ท่านประดิษฐานอยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เราขึ้นมาถึง ชั้นบนสุดแล้ว ได้เห็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับ เป็นบุญเป็นบุญนะครับ อันนี้เป็น ป้ายบอก นะครับ นี่ นะครับเป้าหมายการเดินทางอยู่ที่จุดนี้ คือที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชมพระบารมีใกล้ๆแล้วก็ไปถวายสักการะบูชาพระองค์ท่านกันเชิญเลยครับ วันนี้ หอบหน่อยนะครับ หายใจจะไม่ทัน ผู้สูงอายุ เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนนี้แล้ว นะครับ นี่เป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ นะครับ ดูจากตรงนี้น่าจะเป็น เป็นโครงสร้างของพระเจดีย์ สมัยโบราณเลยครับเพราะวัดแห่งนี้เนี่ย ได้ทราบข่าวว่าณที่แห่งจุดตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ เป็น สถานที่ทางพุทธศาสนา แต่ครั้งโบราณกาลเลยครับตั้งแต่สมัยธราวดีนู่นประมาณพันกว่าปีฮะ1,200 1,300 1,400ประมาณช่วงเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสมีบุญนะครับที่ได้มาถ่ายทำ รายการฝากแฟนๆรายการได้เห็น นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถวายสักการะบูชาพระองค์ท่านกันเพราะตรงนี้ไม่ต้องมีเสียง ถือประคองไว้เฉยแล้วกัน ครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งอีกด้านหนึ่งที่เรามองเห็น บริเวณที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ จริงๆก็น่าจะเป็นที่ประดิษฐาน ที่อยู่ในองค์พระเจดีย์มากกว่านะครับทางนี้ เราไม่เห็นว่าจะมีการ อัญเชิญท่านมาบรรจุพระอบเหมือนอย่างที่พบเห็นทั่วไปเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ในองค์พระเจดีย์นะฮะอันนี้เราก็ให้ท่าน แฟนๆรายการเที่ยวกับแจ็คได้รับชมกันอย่าง ถึงอกถึงใจนะครับกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราก็จะลงไป ดูทิวทัศน์บริเวณอื่นต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด ชมวิว
ขออนุญาตเจ้าคุณค่ะเจ้าค่ะเจ้าเขา
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว ที่เรามองลงไปข้างล่างนะครับ ที่ภาคพื้นดินเราเห็นมีไร่นาเขียวขจีเลยนะครับ จากจุดนี้ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรแล้วจะเป็นทาง ขึ้นไปสู่ จุดที่เป็นจุดชมวิวต่างๆสำหรับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวจะไปถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับณจุดสูงสุด ของวัดเขาดีสลักแห่งนี้นะครับ
แม่พระธรณี สังฆังสนังคามิแม่เจ้าค่ะ
ครับตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจ การเดินทางมาถ่ายทำ รายการเที่ยวกับแจ็คซึ่งวันนี้เราได้มาเที่ยวนะครับมาสักการะบูชา วัดเขาดีสลักนะฮะเพราะเรามาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธบาทด้วยนะครับพระพุทธบาทที่วัดเขาดีสลักด้านบนนี้นะครับก็ ไม่เหนื่อยมากนะครับเพียงแต่ว่าอากาศมันร้อนนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆรายการเนี่ย หากแม้ว่าอยากจะมาสักการะบูชาพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ มาเช้าๆนะครับมาเช้าๆหรือว่าบ่ายคล้อยไปแล้วนี่อากาศจะเย็น จะไม่ค่อยเหน็ดเหนื่อยมากนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุที่ยังพอมีกำลังที่จะเดินขึ้นที่สูงได้บ้างนะครับ เดินเหินได้นี่ก็มาแนะนำมาช่วงเช้าเลยนะครับเช้าที่แดดยังไม่แรงนะครับ แดดยังไม่แรงแล้วก็ช่วงบ่ายแก่ๆหน่อยที่แดดเริ่มลดความรุนแรงลงก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะเดินสำรวจ นะครับทุกจุดทุกๆจุดด้านบนนี้ได้นะครับมาถ่ายภาพ กับธรรมชาติโขดหินบนยอดเขานะถ่ายภาพกับทิวทัศน์ นะครับเอาไว้เก็บดูเป็นที่ระลึกเรื่องในโอกาสที่เราเคยมาถึงที่ยอดเขาแห่งนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็ฝากแฟนๆรายการนะครับฝากแฟนๆรายการร่วมพิจารณา นะแล้วก็อย่าลืม ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามด้วยนะครับท่านที่มีบัญชีผู้ใช้ YouTube แล้วนี่ก็กดติดตามกดไลค์แล้วก็ขอ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งวันนี้ ขออนุญาตกราบลานะครับสาธุขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ